ควีนแอนคะ accessory ที่สำคัญสำหรับผู้หญิงเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ สำหรับควีนแล้วน่าจะเป็นผู้ชายอะค่ะ
ไม่ใช่หรอกค่ะควีน
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะหรือว่าสำคัญจริงๆคะ
เออ สำคัญสิคะแต่ว่าก็มีที่สำคัญอย่างอื่นอีก
อ่า อ่ อะไรบ้าง
รองเท้าหรือเปล่าคะ
ค่ะรองเท้า
ตุ้มห
เครื่องสำอางไหมคะ
ู ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือกระเป๋านั่นเองค่ะควีน
อ๋อแสดงว่าเรื่องวันนี้ของเราเกี่ยวกับกระเป๋าชัวร์เลย
กระเป๋านั่นเองค่ะแล้วก็เป็นกระเป๋าสำหรับผู้หญิงด้วยนะคะตอนนี้มี่แบรนด์ใหม่เกิดขึ้นแล้วได้แก่
ใช แบรนด์พาวานั่นเองนะคะของคุณแหวนแหวนนั่นเองค่ะ
อืม ใช่ คือเธอเป็นสาวมากความสามารถ
ค่ะแล้วก็เป็นสาวสังคมด้วยเนาะ
เออแต่ตอนนี้ใช้เวลาว่างมาทำกระเป๋า
ตอน ใช
ให้พว่กเราได้ช้อปปิ้งกันถ้าไงเดี๋ยวไปดูกันว่า มีความโดดเด่นยังไงบ้าง
มี ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแหวนแหวนปวริศาเพ็ญชาติแล้วนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะค
ค่ะ
ค่ะ
ะ
เดี๋ยวให้เล่านิดนึงดีกว่าว่าตอนนี้ทำอะไรหลายอย่างเวลาว่างมากใช่ไหมคะถึงได้มาทำ
ปวดร้าวปวด
กระเป๋าอีกรู้สึก
ตอนนี้ทำอะไร
ร้าว
<laughs> เออ
ก่อนดีกว่าตอนนี้ทำ
ตอนนี้นะคะทำอะไรก่อนก็ตอนนี้ก็ ดูแลธุรกิจครอบครัวค่ะบริษัทสหโมเสกอุตสาหกรรมจำกัดมหาชน
ค่ะ อืม
ก็ผลิตกระเบื้องดูราเกรสแล้วก็เซอร์เกรสนะคะก็เป็น
ค่ะ
ค่ะ
บริษัทของคุณพ่อ
อืม
แล้วก็ อันนั้นก็เป็นบริษัทธุรกิจครอบครัวหลัก แล้วก็ของตัวเองก็มีบริษัท
ค่ะ
Production House Cloud9 Creation นะคะก็ผลิตรายการว้าวแหวนแหวนแล้วก็รายการอื่นๆหลายรายการ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็อยากหาเรื่องใส่ตัวเอ้ยไม่ใช่
ค่ะ
ก็เปิดบริษัทพาวากรุ๊ปนะคะก็ตั้ง
<laughs> หาเงินเพิ่มขึ้น
หาเงินเพิ่มขึ้น
เออ
ก็คือ
เวลายังเหลือๆนั่นเอง
ยังก็ไม่เหลือสักทีแต่ก็พยายามจะแทรกเข้าไป
ค่ะ
แต่เป็นความตั้งใจอะตั้งแต่กลับจากอเมริกาว่าอยากจะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เปิดบริษัททำอะไรที่มันเป็นสินค้าที่มันเป็นเกี่ยวกับต้นทุนทางวัฒนธรรมของไทยอะไรอย่างงี้ที่จะส่งไปต่างประเทศ
อืม
ก็เป็นความตั้งใจแล้วว่า
ค่ะ
เอ้ย อยากจะทำอันนี้ก็เลยเริ่มต้นที่กระเป๋าก่อน
อื
กระเป๋าผ้าไหมแล้วก็สอนที่มกรุงเทพตายละงงหลายสิ่ง
มค่ะ เออ
เยอะมาก
สอนที่มกรุงเทพอินเตอร์ใช่เป็นอาจารย์
เออเป็นอาจารย์ด้วยทราบข่าวว่าสอนมา 9ปีแล้วนะคะ
9 ปีแล้วค่ะ เป็นอาจารย์แหวนสอนวิชาเศรษฐศาสตร์กับบริหารเลยนะคะ
อา ให้เล่านิดหนึ่งดีกว่าว่าปาวานี่มาจากชื่อปวริศาหรือเปล่า
ใช่พาวาก็จริงๆมาจากชื่อตัวเองพาวริสานะคะก็คือเห็นดีไซเนอร์หลายๆคนก็จะใช้ชื่อตัวเองมาเป็นแบรนด์
ค่ะ อืม
แล้วก็ คือเราก็นั่งคิดแล้วว่าเพราะจริงๆ ไปคุยกับดีไซเนอร์ท่านอื่นๆนะคะที่รู้จักกันเขาก็บอกว่าเวลาเราออกแบบอะไรออกมา
ค่ะ
มันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะมี identity ความเป็นตัวเองนี่แหละ
อืม
อ่า
ออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์ดีไซน์รูปแบบต่างๆ มันก็จะมีความเป็นตัวเรามาโดยไม่ได้ตั้งใจอะ่ะถึงเราจะแบบจะออกแบบให้ใช้กันได้แบบในหลาย
ค่ะ อา
ๆ สไต
ค่ะ
ล์อะไรอย่างนี้ไม่ได้เอาตัวเองเป็นที่ตั้งแต่มันก็จะมีความเป็นตัวเราเนี่ยติดมาด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นชื่อตัวเองเนี่ยดีที่สุดแล้วก็จริงๆภาพลักษณ์ของกระเป๋าอะค่ะ
อื ม ค่ะ
identity ของกระเป๋าเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นตัวแหวนมากเป็นแบบเป็น
ค่ะ
urban working woman สาวสังคมเมืองอะไรอย่างนี้เราก็เลยเอาชื่อตัวเองนี่แหละแต่พอวริษามันยาวไปก็เลยเอาเป็นพาวาพาวาละกัน
ค่ะ อืมพาวา
จะได้จำง่าย
ใช่แล้วฝรั่งก็เรียกง่ายด้วย
ค่ะ
ค่ะพาวาจริงๆเหมือนมีคำว่าพาวานอะไรสักอย่างอะเป็นภาษาอินเดีย
อา ค่ะ
สันสกฤตสักอย่างที่แปลว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสายลมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็พยายามจะแบบหานะว่าเอ้ยมันมีความหมายอะไรอื่นๆแบบว่าที่จะแบบสอดคล้องกับชื่อนี้หรือเปล่าเพราะหลายคนก็ถามว่าแบบมันแปลว่าอะไรบอกมันมาจากชื่อดีไซเนอร์เหมือนอาซาว่าอะไรอย่างนี้
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ อา
ๆแล้วกระเป๋าเป็นยังไงบ้างคะมีจุดเด่นอะไรเด่นชัดมากเลยอัน
นี่เด้
ค่ะ
นี้
อันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ เฉลิมฉลองการเปิดตัวบูติกแรกที่พารากอนนะคะก็เป็นรุ่นนี้
ค่ะ
รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษเป็น
อืม
แรงบันดาลใจมาจากให้ทายว่าแรงบันดาลใจมาจากอะไร
เห็นรูปทรงนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากหมอนอิงใช่ไหมคะ
อ่ะถูกต้องที่สุด
<chuckles>
คือเราก็คือพอมาเปิดที่พารากอนนะคะ ก็จะมีแบบชาวต่างชาติเข้ามาเยอะ แล้วก็คือเชื่อว่าหลาย
ค่ะ
ๆ คนก็พยายามจะหา product อะไรที่มันเป็นแบบแปลกๆอะอะไรที่มันแบบดูแล้วเก๋ๆอะไรอย่างงี้
อืม
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราพยายามจะเอา identity ความเป็นไทยอะไรมาแบบ
อืมค่ะ
adapt ทำให้เป็นกระเป๋า ก็เลยมาเป็นกระเป๋าทรงหมอนอิงอันนี้นะคะ
อืม ค่ะเปิดเลย
ซึ่งก็แบบ สามารถพับได้ จะพับออกมาอย่างนี้ก็ได้ หรือจะพับเข้ามาอย่างนี้ก็ได้
ก็เปลี่ยนรูปทรงได
อะไรอย่างนี้
้
ใช้ยัดมือถือได้อะไรได้ได้ทดลองมาแล้วเพราะ
ค่ะ
concern มากว่าถ้ากระเป๋าใส่มือถือไม่ได้
อืม
เดี๋ยวมือถือหาย
ค่ะอันนี้สำคัญ <chuckles>
<laughs> เลยต้องแบบ จะเล็กจะเล็กยังไงคือต้องใส่แบบว่า iPhone 10 ได้อะแบบว่าอะไรอย่างนี้
อา ไซซ์ใหญ่ได้
ไซส์ใหญ่ได
อันนี้ทำจากผ้าไหมใช่ไหมคะ
้ ใช่ค่ะ ก็เป็นผ้าไหมมัดหมี่นะคะ คือเน้นเลยว่าอีกหนึ่ง identity สำคัญของแบรนด์นี่คือใช้ผ้าไหมทอมือทั้งหมด
ค่ะ
100% กล้าพูดเลยว่า
อ๋อ
100%เพราะว่า
ค่ะ
ผ้าทุกผืนที่เอามาทำได้เลือกเองหมด ผ้าไหมทอมือเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมีความเป็นเอกลักษณ์แต่ละตัว
อืม
แล้วคืออย่างเราทำเนี่ยไม่ได้ผลิตจำนวนเยอะประมาณตอนนี้ก็
ค่ะ
300แบบแต่ละแบบเนี่ยจะมีแค่
ค่ะ
50 ใบที่ทำแต่คาดว่าต้องผลิตเพิ่มเพราะเริ่มจะหมดแล้ว <laughs> ก็คือจะทำจำนวนน้อยอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละชิ้นที่ทำมาอย่างสีอย่างเงี้ยก็จะมีแค่ประมาณ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อืม
5 ใบ ประมาณเพราะว่า
อ๋อ limited นิดหนึ่งอันนี้
limited ก็คือเราที่เป็นผ้าทอมือเพราะเราต้องการให้ ทุกชิ้นเนี่ยกระเป๋าทุกชิ้นในร้านเนี่ยเป็น limited edition เพราะฉะนั้นเนี่ยสีลายแต่ละลายเนี่ยค่ะลายผ้าเนี่ยที่เห็นอย่างนี้นะสมมติรุ่นนี้สีแบบนี้เนี่ยก็จะมีจำนวนจำกัด
ค่ะ เป็นแค่คอลเลกชันนี้เป็นรุ่นนี้เท่านั้น
ประมาณใช่ก็อาจจะมีแบบ5ใบ6ใบอย่างเก่งอะเพราะว่าผ้ามันก็จะมาในจำนวนที่จำกัดแล้วก็ทำเพิ่มไม่ได้เหลืองอันนี้เป็นผ้ากลุ่มศิลปาชีพนะคะซึ่งแบบฮอตฮิตมาก
ค่ะ ค่ะ นั่นเองอา ค่ะ อืม
ไปตอนนี้ไปซื้อที่วังสวนจิตก็สีเหลืองก็แทบไม่เหลือแล้ว
ค่ะ อ๋อ
แล้วแบบว่ามีสีเหลืองอันเนี้ยเหลืออยู่ประมาณเสี้ยวเมตร <laughs> ใช่กำลัง in trend มาก
ค่ะกำลัง in trend แล้วส่ วนตัววัสดุเห็นมีขนๆอยู่นี่เป็นอะไรบ้าง
มีขนอันนี้เป็น fox fur นะคะ จากที่ตุรกีนี่เป็น fox fur ของจริงแล้วก็หนังก็ใช้หนังแท้จากอิตาลีทั้งหมดค่ะแต่ว่าผ้าเนี่ยก็คือเป็นผ้าไหมไทยทอมือไปซื้อมาจากกลุ่มทอผ้าเลยก็ส่วนใหญ่ก็จะเอามาจากจังหวัดขอนแก่นอุดรธานีแต่ปีนี้เนี่ยก็ตั้งใจว่าจะไปที่จังหวัดสุรินทร์บ้างอะไรบ้างไปดูหลายๆที่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ลงไปเลือกเองเลยไหมคะคุณแหวน
เลือกเองทุกผืนคือกล้าการันตีว่าผ้าทุกผืนนี่เลือกเองหมดเพราะว่ามันก็ต้องยอมรับนิดนึงนะว่าผ้าไหมถ้าเอามาผิดสีผิดลายมา
ค่ะ
match กับหนังผิดสีอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะดูผู้ใหญ่ไป
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องการให้แบรนด์เราเนี่ยมันดูแล้วแบบเป็นคนรุ่นใหม่ถือได้เพราะฉะนั้นจะไปปล่อยให้คนอื่นเลือกก็ ไม่ไว้ใจ
ไม่ไว้ใจไหนๆวันนี้ก็มาถึง
ค่ะ
store แล้วให้
ค่ะ
คุณแหวนแนะนำกระเป๋าสักสองสามรุ่นดีกว่าว่า
อ
ได้
มีแบบ
า
เลยค่ะ
ไหนนำภูมิใจนำเสนอ
อยากนำเสนอ
เอารุ่นไหนก่อนดีอันนี้ละกันอยู่ในมืออันนี้ก็เป็นรุ่นเรย่านะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าดีไซน์กระเป๋าเนี่ยก็คือนอกจากที่เราจะได้แรงบันดาลใจอย่างนี้เป็นปิ่นโตเป็นปิ่นโตนะคะอันนี้ก็เป็นแบบเป็นหมอนอิง
บ้าง ค่ะ
ค่ะ
อย่างอันนี้เนี่ยคือเราก็จะจำภาพว่าแบบสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ
ค่ะ
พระราชชนนีก็ท่านก็จะทรงชุดผ้าไหมไทยเวลาท่านเสด็จไปต่างประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะชอบดูคือเป็นภาพที่เราไม่ใช่แค่แหวนแต่ว่าคนไทยทุกคนน่ะจะติดตามมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ฉลองพระองค์ของพระองค์ท่านเนี่ยเราก็จะเห็นผ้าไหมที่นำเอาขนนกมาประดับนำเอา
อืม ค่ะ
fur มากุ้นขอบเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะเอาไอ้
ค่ะ
detail ที่เป็น fur กุ้นขอบแต่ละคนอาจจะนึกภาพตอนที่พระองค์ท่านทรงใส่
ค่ะ
ทรงฉลองพระองค์สีขาวแล้วก็เป็นกุ้นขอบ
อืม
fur ที่ลงในนิตยสารโวกอะค่ะแล้วก็
ค่ะๆ
แรงบันดาลใจพุ่งพล่านก็เลยต้องเอา fur มากุ้นขอบบ้างก็เลยเป็นที่มาของรุ่นนี้นะคะมีชื่อรุ่นว่าเรย่าซึ่งก็แปลว่าราชินี
ใช่เลยๆค่ะ ค่ะ อ๋อ
ใช่นี่ก็แรงบันดาลใจมาจากฉลองพระองค์รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบยอดฮิต
ทุกอย่างใกล้
ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งมาก
ที่ออกมาสองฟรุ้งฟริ้งมากอันนี้เป็นรุ่นที่แทบจะเรียกได้ว่าเป็นแบบเป็นรุ่น signature ของแบรนด์คือตอนออกแบบมาเนี่ยออกแบบเองหมดเลยนะคะด้วยฝีมือการวาดรูประดับเด็กป.1
ค่ะ ค่ะ
คือแบบว่าเราก็วาดสเก็ตด้วยมือแล้วก็จะมีน้องที่เป็นดีไซเนอร์ค่ะคือเอาขึ้นแบบในคอมให้อะไรอย่างงี้ว่าแบบประมาณนี้นะว่าผลงานเด็กป.1
<laughs>
เอามาขึ้นให้มันดูโปรอะไรอย่างงี้แล้วก็ตอนที่ออกแบบมาทั้งหมดชอบรุ่นนี้ที่สุดแล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของแบรนด์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะรุ่นชื่อเรจิน่านะคะซึ่งก็แปลว่าราชินีเช่นเดียวกันทุกใบกว่าจะแบบผลิตออกมาขายเนี่ยเราต้องเอาไปทดลองใช้ก่อนแล้วเราจะรู้ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นจุด
ค่ะ ค่ะ
แบบว่า pain point อะคือเป็นจะเรียกว่าจุดบอดเลยเป็นจุดที่แบบต้องแก้ไขอะของแบรนด์อย่างเราเอ้ยอันนี้มันนั่นปิดไม่สนิทเฮ้ยอันนี้มันแบบว่ายัดไอ้นั่นไม่เข้าไอ้นี่ไม่เข้าคือเราต้องไปทดลองใช้มาจริงๆแล้วเราจะได้แก้ไขก็ลองใช้เองหมดทุกใบ
ค่ะ อืมอา ค่ะ แล้วอย่างงี้ดูแลรักษายากไหมคะเพราะว่ามีวัสดุเป็นผ้าไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เป็นผ้าไหมหลายคนก็กังวลนะคะแต่จริงๆเคลือบนาโนไว้แล้ว
อ๋อ
ก็แค่ว่าอย่าเอาไปตากแดด
คะ
<laughs> เดี๋ยว่สีมันจะซีดก็จริงๆถ้าเลอะอะไรก็เอากระดาษชุบน้ำเช็ดได้ค่ะแต่ว่าไม่ใช่แบบเลอะน้ำหมึกอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คงต้องส่งไป
อืม ค่ะ
dry clean เป็นเรื่องเป็นราว
อา เป็นเรื่องเป็นราวไปอย่างงี้
ใช่ใช่แต่ถ้าเลอะแบบกินเค้กหกเลอะใส่หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้กระดาษชุบน้ำเช็ดปกติได้แต่อย่าไปตากกระแดดนะคะ <laughs> ก็คือเอานางผึ่งไว้ในบ้านให้นางแห้งเองอันนี้เป็นรุ่นยอดฮิตของ
<laughs> ให้เขาแห้งเอง
หลายๆคนนะคะอาจจะผู้ใหญ่นิดนึงแต่คนรุ่นใหม่ก็ใช้นะอันนี้แล้วก็จะมีแบบ
ค่ะ อันนี้ทำงงทำงานนะไปทำงาน
ใช่ทำงานแล้วก็จะมีแบบเป็นสายเป็นสายสะพายเหมือนกัน cross body ได้ด้วยอะไรอย่างนี้
อ๋อมี cross body ได้ด้วย ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มต่างชาติหรือว่าเป็นคนไทยคะ
ตอนนี้เพิ่งมาเปิดในเมืองไทยหมายถึงว่าเปิดเป็น store แรกอะค่ะเป็นบูติกแรกก็เริ่มมีต่างชาติแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ลงในออนไลน์ก็มีต่างชาติเข้ามามีแบบจากอังกฤษจากแบบสิงคโปร์หลายคนมากไม่รู้มาจากไหนงงเหมือนกันแล้วก็ดูไบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ประมาณณตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
70% ก็ยังเป็นคนไทยแต่ว่าตอนนี้มาอยู่ในพารากอนแล้วก็หวังว่าจะชาวต่างชาติได้เห็นมากขึ้นค่ะ
ค่ะ อา มาหยิบจับดูได้
มาหยิบจับดูได
แล้วมาลองแบบที่ชอบนะคะ
้ ใช่ใช่ก็ติดตามได้นะคะเราก็มี Instagram ของเรานะคะ พาวา Official ก็ไปดูได้เลยแล้วก็ Facebook พาวา Official เหมือนกันแล้วก็ตอนนี้กำลังเริ่มทำเว็บไซต์แล้วแต่เผอิญว่ายังผลิตมาไม่ครบหมดยังมีรุ่นเป้ซึ่งก็ตอนนี้ก็กำลังทำการเย็บอยู่นะคะ
ค่ะ
<laughs> เย็บมือกันอยู่กำลังตามมารุ่นเป้ก็จะแบบวัย
อุ๊ยรุ่นเป้น่าจะ ยอดนิยม
ให้วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
รุ่น ใช่ใช่ตอนนี้เพิ่งมีตัวอย่างมา3ใบให้แบบวางสวยๆตอนเปิดร้านแต่ก็มีลูกค้าคนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนใจเยอะพอสมควรแล้วก็อยากจะเชิญทุกท่านนะคะมาคือหลายๆคนเห็นรูปไม่รู้ว่าของจริงเป็นยังไงก็สามารถมากันได้ที่ชั้น
ค่ะ ค่ะ
M นะคะ Shoes and Bag Salon ที่สยามพารากอนแห่งนี้นะคะก็จะได้มาถือมาลองมาจับสัมผัสเปิดดูงานเรียบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ถ้ามีคอมเมนต์
ค่ะ มา
feedback อะไรเนี่ยก็ยินดีรับฟังทุกอย่างนะคะตอนนี้ก็ดีไซเนอร์มือใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณมากเนอะแล้วก็ฝากติดตามรายการคุณนายตื่นสายด้วยค่ะ
ค่ะ
ทางช่อง YouTube Dailynews Live-TH ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราทั้ง3คนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
One, two, 1, 2, 3, 3, 4.